ขอใช้วินัยไกรบุตรกับทรายเจริญปุระก่อนเลยคือถ้าเผื่อไม่ใช่สองคนนี้เราก็จะไม่ทำหนังเรื่องนี้ทำให้เขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็นเป็นไอ้มากได้จริงๆ แล้วก็เราก็ได้รู้จักกันมานานตั้งแต่ตอนที่เรา ทำ casting เรื่องนางนาคด้วยกันนะฮะกับกับน้องทรายเจริญปุระแล้วก็ แล้วก็เราก็เป็นคนที่ยืนยัน แก่บริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนั้นว่าว่าเราเราเชื่อเราเชื่อในตัวตัวเมฆในตัวคุณวินัยไกรบุตรในในชื่อตอนนั้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เมฆเขาเป็นคน มีความ มีความซื่ออยู่ในดวงตาของเขามีความที่ทำเขาทำให้เขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็นเป็นไอ้มากได้จริงๆ คือคือเมฆเป็นคนที่ทุ่มเทการทำงานมากแล้วก็แล้วก็ใส่ใจกับกับการทำงานใส่ใจกับบทใส่ใจกับทุกอย่างเขาจะถามเราตลอดเวลาว่าเขาควรจะทำอย่างไรตรงนี้เขาคิดอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนมีวินัยเหมือนสมชื่อเขาเลยเขามีวินัยมากในการทำงานไม่เคยมาเลทมาตรงเวลาตลอดเวลาแล้วก็มักจะกลับคนหลังๆเพื่อที่จะมาคอยถามว่าวันนี้มันโอเคไหมพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าพอเราบอกว่าเมฆไปเล่นไปทำกล้ามมาอีกหน่อยนะไป คือเมฆเป็นคนที่ให้ความร่วมมือดีมากเราก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะกล้าเล่นเราเองยังยังยังไม่กล้าคือผมเป็นคนกลัวหนูแล้วก็บอกเมฆว่าเมฆต้องมีหนูฉากหนูปล่อยหนูออกไปหาเมฆนะมันอาจจะกัดมันอาจจะเมฆบอกว่ามาเลย เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆนะแม้กระทั่งฉากที่เขาต้องวิ่งไปใน ดงหญ้ากกซึ่งมันบากตัว มหาศาลมากเขาก็ยอมทำทุกอย่างนะวิ่งกี่รอบกี่รอบก็ได้บอกมาให้บอกมา คือนี่เป็นนี่เป็นความตั้งใจแล้วก็ความความ มันส่งให้ผลให้เกิดความสำเร็จในตัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเองที่ด้วยความตั้งใจของเขาด้วยสิ่งที่เขาใส่ใจในการทำงานมันทำให้ มันทำให้หนังประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองก็มีชื่อเสียงเป็นพระเอกร้อยล้านคนแรกของประเทศไทยครับตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำในหนังเรื่องจอมปืนใหญ่เขาก็ยินดีมากๆต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักอะไรเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลานะฮะแล้วพอเราถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตังค์พี่นะเรื่องนี้ ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นวันเป็นผมในวันนี้อะไร